สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเด้อครับเด้อพอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องคนมัญจาครับผมมื้อนี้ผมมาเฮ็ดคลิปน้ำท่วมอืมน้ำท่วมป่าเอ่อป่าหน่อไม้ครับผมเออน้ำท่วมป่าหน่อไม้ผมก็เลยมาเบิ่งให้ไทพี่น้องครับผมเออนี่มีแต่ป่าหน่อไม้ครับผม สวนสวนหน่อไม้ หน่อไม้ของพี่น้องแหละครับลองเอามาแกงลองเบิ่งครับผมหน่อไม้ไผ่เขียวเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ได้เฝ้าเพิ่นกลับไปขอนแก่นครับผมโอ้ นี่ครับผมมากับน้องชายครับ อืม นี่ครับผม มันรถ ไปว่าได้ครับดินมันลงลมเด้อครับเด้อดิน น้ำขัง เออ น้ำขังครับผม ไปบ่ฮอดเอ่อ บ่ฮอด ป่าครับยางเอาครับผมจอดรถไว้นี่ครับนี่เห็นไหมครับรถ นี่ครับ นี่ นี่รถพวกผม จอดรถไว้นี่ก่อนครับ ไปที่ย่างเอา นี่แหละครับ ปกติปกติรถกับไปได้นะครับผม ยานติดลมครับ ก็เลยย่างเอาครับผมปกติก็ไปฮอดสวนพุ่นละ นี่ครับ นี่ ฝนมันตกเนาะครับเนาะเอารถจอดไว้พุ่นครับผมโอ้ยรถ มากับน้องชายคือเก่าล่ะครับไปใช้ถิ่มกันบ่ได้ดอกกับน้องชายครับแต่ส่วนเพิ่นไปใช้เพิ่นไปน้ำอาดลาดรถล่ะครับ <laughs> นี่ครับผมน้ำท่วมป่าหน่อไม้ครับ เลยมาเบิ่งให้ไทยพี่น้องครับผม ไป แม่นเบิดแหละครับป่าหน่อไม้ครับผมเนี่ย เพิ่นไปเลี้ยงหลานอยู่ขอนแก่นพุ่นล่ะครับ เออ โอ้ท่วมไปเบิดเลยบัดนี้ จังไดเนาะ ท่วมไปเบิด ครับย่างลุยเบิ่งก่อนครับเออถ้าเทียมมีหน่อไม้เอาพ่อได้เอาไปแกง เออมาเบิ่งให้เพิ่นนำ โอ้หน่อไม้ก็จะตายครับ โอ้มีอยู่ครับผม ครับ โอ้ มีอยู่ครับนี่แม่นป่าหน่อไม้เบิดเลยครับเด้อเห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับผม แม่นของเพิ่นเบิดครับ สิบสองไร่ครับผมเพิ่นเพิ่นลงแต่นี่ไปพูนครับสิบสองไร่ ครับ นี่นี่นี่พา เอฟ ซี มาเบิ่งครับผม น้ำท่วมบัดนี่ โอ้น้ำท่วมป่าหน่อไม้คัก นี่ครับ บรรยากาศดีครับเดี๋ยวนี้ครับผม บรรยากาศก็ดีเด้อครับ เอฟ ซี ครับ บรรยากาศก็ดี ป่าหน่อไม้น้ำก็ท่วม ครับเพิ่นปลูกเป็นแถวจังซี่ล่ะครับผม ปลูกแนวเป็นแถวเป็นแถว ครับ ครับเพิ่นปลูก บรรยากาศเย็นดีครับ โอ้น้ำท่วมหงจะสิลดครับ มีหน่อไม้บ่บุ <laughs> ครับผม ครับ ป่าหน่อไม้มีหน่อไม้บ่น้อ เพราะว่าน้ำท่วมคักครับ น้ำท่วมน้ำท่วม เออเออ <laughs> เหยียบน้ำบ่ได้ใส่บูทมาครับ นี่ ปลูก แต่เพิ่นปลูกนี่สิบสองไร่ครับ อยู่ป่าหน่อไม้นี่ครับผม สิบสองไร่ สองไร่เพิ่นปลูก มีไฟมีหยังพุ่นเด้อครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าบ่มีผู้ใดนอนเฝ้าครับ เลยได้มาเบิ่งให้ไทพี่น้องครับผม ตะกี้เพิ่นก็มีคนมานอนเฝ้าอยู่นี่แหละครับ มันถืกน้ำมันก็สิตายเนาะครับเนาะ หน่อไม้ ครับ ครับ หน่อไม้เน่าเบิดครับผม สิได้พอไปแกงบ่บุครับ ปกติก็หลายแล้วครับ คันฝนบ่มา อันนี้ก็ เป็นคลองน้ำเลิกเด้ครับเนี่ยเพิ่นจกเป็นคลองเลี้ยงปลาไปนำครับบัดนี้น้ำท่วม เพิ่นก็เลยบ่ได้เลี้ยงดอกติครับ คันแม่นเลี้ยงก็สิได้ไปนำ น้ำแล้วล่ะครับผม เออเพราะว่า หม้องนี้มันต่ำครับที่เพิ่นหม้องนี้ต่ำ บ่มีครับ <laughs> เพราะว่าน้ำท่วมตายเบิดเนาะครับเนาะ น้ำท่วมตายเบิด ลืมเอาบูทมาครับ เห็นไหมครับโทษด้วยครับเด้อผมบ่ได้ โทษนะครับ <laughs> นี่ครับบ่ได้ใส่บูท บ่กล้าย่างครับผม อืม น้ำน้ำหลายครับ อืม นี่ นี่ครับผม อยากเบิดแล้วบ่ได้ บ่ได้เอาบูทมาไหมครับ ผมก็ลืมฟ้าวหลายครับผม ฟ้าวหลายครับ บ่ได้ใส่บูทเด้อครับเด้อ <laughs> ครับ นี่ครับ โอ้ นึกว่าสิมีหลายคือเก่าครับน้ำมาท่วม <coughs> น้ำก็มาท่วม เออ บ่มีก็ธรรมดาเนาะครับเนาะซี่ครับผม ถือว่าออกมา เบิ่ง เบิ่งให้เพิ่นนำครับผม บ่มีดอกติครับ ก็สิบ่มีดอกติครับผม อืม นี่ครับ น้ำท่วมน้ำท่วม มีแล้วครับน้ำท่วม ซุ่มแตกออกมันก็เน่าแล้วครับผม เน่าโค่นโค่นมันสิแตกครับผมเน่า <coughs> เน่าครับ บรรยากาศเย็นดีดีครับผม อืม นี่มันกำลังจะแตกขึ้นไหมนี่ครับผมนี่ เออเห็นไหมครับนี่ นี่ เดี๋ยวครับ นี่ครับมันกำลังแตกขึ้นไหมก็มีครับผมนี่อืม อยู่นี่เพิ่นกินตลอดปีแล้วครับ หน่อไม้แต่ว่า หน้าโคบ แห้งสิอันนี้ครับผม อืมปีนี้ เก็บได้ มาเอาได้ตลอดปีแล้วครับอยู่ในหน่อไม้หม่องนี้ครับผม เห็นไหมครับ เอฟ ซี กำลังแตก กำลังออกไม้ครับผม กำลังออกไม้ เห็นไหมครับ กำลังออกไม้นี่ครับผม มันยังน้อยอยู่ครับ บ่ทันได้ เอาหรอกครับต้องเอารุ่นใหญ่ๆครับผมนี่ อ่ามันก็ ถ้ามันหุ่นแรกครับผม อันนี้ก็เรียกว่าแตกอันนี้แล้วครับเห็นไหมครับ <laughs> เห็นว่า มันขึ้นเป็น นี่แล้วครับ เป็นล่ำแล้วมันขึ้นเป็นล่ำขึ้นไปแล้ว อันนี้ งวดแรกของมันครับนี่ งวดพวกผมมา สับบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผม ตอนนั้น ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะมาเบิ่ง ว่าสิมา อ่าเอาหน่อไม้ไปแกงเฮ็ดคลิปว่าสิเฮ็ดคลิปพา เอฟ ซี มาเอาหน่อไม้อยู่ป่าหน่อไม้ไปแกงครับแต่ว่าสำหรับกับคลิปนี้ผมก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับน้ำท่วมมันครับผมอืมน้ำท่วมบัดนี้หน่อไม้ก็เลยเน่าครับ นี่แหละครับ สำหรับกับคลิปนี้ผมก็ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆครับว่าจะพา เอฟ ซี มาเอาหน่อไม้ครับผมอืม นี่ปลาหน่อไม้ของไทยพี่น้องคนมัญจานี่แหละครับโอ้ยกล้อง <laughs> เออของไทยพี่น้องคนมัญจานี่แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปอยู่ป่าหน่อไม้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเออซอยเป็นกำลังใจนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ เออ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับผมเพราะว่าสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาออกสู่สายหูสายตาของ เอฟ ซี เสมอเสมอเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม ไปแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ครับไปแล้วไปอีหลีหลอครับผม